ทุกคนครับโจรมาขโมยรองเท้าเราไปแล้ว เราจะทำยังไงกันดี งั้น ไปหาร้านรองเท้าใหม่ไปซื้อใหม่ก่อน10 ล้านละไม่มีรองเท้าไม่มีร้านไหนขายไนกี้ตัวเดิมเลย แล้วทำไงดี อะไรวะเนี่ย ดูดิ เฮ้ย มันเครื่องบินนี่หว่า มันใกล้จะตกแล้ว เดี๋ยวเราไปสร้างหลุมหลบภัยกันดีกว่า ไปตากล้องตามมา หยุด อุปกรณ์แรก เราจะใช้โต๊ะการเป็น
มีแต่น้ำพริกเผาเขาตำไว้
กำแพง
เขาไม่ได้ไปตลาด
เราจะใช้โต๊ะเป็นกำบัง แล้วเราก็ใช้ควรเป็นที่ หลบประตูเป็นประตู แล้วเราก็ต้องเตรียมเสบียง อันนี้คืออาวุธของเราจะใส่จะอยู่ตรงนี้ โอเคพร้อมแล้ว เฮ้ยนั่นมันนิวเคลียร์นี่หว่าตากล้องตามมา ตามมา
คนนะ
เร็วเร็วเร็ว ตามมาเร็วเร็วเร็วอีก3 วิ เร็วปิด มัวบ้ามาโปรดติดตามตอนต่อไปหากคุณยังไม่ได้ดู EP 1 กลับไปดูด้วย